ครับ อันนี้ก็สิมาอันครับ พาพี่น้องมาจักนะครับเนาะ อยู่สวนหวายนี่บ่แม่นปลูกแต่หวายเด้อครับ บัดนี้ อันมีหมากม่วงไข่เนี่ย ม่วงไข่ครับ ลางคนก็มักกินเนาะครับ มันงามว่าซั่น หน่วยมันน้อยๆ ไปมันสูง มันสูงเฮาก็บ่ขึ้นแล้วเนาะ มันสุกจั่งมาเอานี่ มันหล่นนี่ มาเก็บเมือกินให้ลูกให้หลานกินนี่ครับนี่ ม่วงไข่หน่วยงามๆ ได้ เนี่ย หากินยากเลยพี่น้อง มันขึ้นกระจงไว้ อันใดกินอยู่ในสวนเฮานี่ คู่มื้อนี่มันอึดต้นไม้เนาะครับเนาะ อันนี้สิเก็บเอาเมือแล้วล่ะ มันหล่นล่ะ ขึ้นบ่ไหว มันสูง ย้านตก เอาแค่นี้แหละครับ หมากม่วงไข่อยู่นี่ มุมนี่
สระน้ำมีบ่ครับ สระน้ำ
นี่สระน้ำ ไปเบิ่ง
พาไปเบิ่งนะครับ สระน้ำ
มา มา นี่สระน้ำบัดนี้
สามสอง เอา
ครับ บัดนี้อันนอกจากมะม่วงไข่อยู่ฮิมสระแล้วก็สิมีสระน้ำครับ สระน้ำเฮาก็ขุด จ้างเขามาเอาดิน บ่ได้จ้างดอก เขามาเอาดิน เฮาก็ให้เขาเอาสระ เฮ็ดสระให้เนาะครับเนาะ ให้เขาเอาดินไป บ่ได้เสียเงินดอก เอาแต่งงานใหม่ๆ ก็พากันมาเฮ็ด อยากได้ตั้งชีวิตใหม่เนาะ บัดนี้ยามมีน้ำเฮาก็ไปซื้อปลามาครับ มีปลาดุกปล่อยลงไปโลด ปลาหยังกะยา ปลาน้อยปลาใหญ่ ให้มันอยู่นำกัน ปลาใหญ่ก็สิกินปลาน้อย บ่ต้องไปเลี้ยงหัวอาหารเนาะครับเนาะ
อันนี้
ให้อยู่ธรรมชาติ
ส่วนท้ายของสวนหวายนะครับ นี่สวนหวาย นี่ต้นหวายเพิ่น
บัดนี้ก็ปลูกบัวไว้นำเด้นี่ บัวนี่ บัวน้อย บัวนาบ้านเฮานี่ล่ะ อันบัดมันก็ออกดอก มันเต้างามคือหยังนี่ครับ บ่ต้องไปเบิ่งไกล ก็มีปลาดุก ปลาค่อ ปลาเข็ง หลายปลาครับ ปลาตะเพียนขาวก็มี อยู่นำกันนี่ มื้ออาปีนี้บ่ได้ลงเอากินซ้ำ มันหลายหม่อง <laughs> ที่ว่าเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศของสวนนะครับ สวนทุกหม่องทุกอย่างเขาก็ต้องมีสระน้ำมีหยังไว้ใช้นะครับเนาะ ล้างคิง เฮ็ดเหงื่อไคลออกอะ มาสระมาล้าง แค่นี้แหละครับ